สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชุมชนแชมเปี้ยนครับรายการที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ
ชุมชนแชมเปี้ยน
เพื่อเป็นปากเป็นเสียงเป็นตัวแทนของชุมชนในการทำคอนเทนต์อวดของดีโชว์ของเด็ดในชุมชนจนต้องยกให้เป็นแชมเปี้ยนนะครับอยู่กับเราสองคนผมเจโรธนภัทรและก
แชมเปี้ยนค่ะ เกร็ซจันทรัตน์ค่ะ
นี่
เกรซจะพาคุณผู้ชมไปดูของดีของเด็ดแต่ละชุมชนทั่วประเทศมาฝากคุณผู้ชมกัน
ครับ อืม เยี่ยมเลยนะฮะแล้วความพิเศษในวันนี้นะครับนอกจากคลิปต่างๆหรือว่าของดีของเด็ดที่น้องเกรซบอกแล้วนะครับเรายังจะมีอินฟลูเอนเซอร์จากโครงการชุมชนแชมเปี้ยนของเรานะครับที่ได้คอยนำเสนอคลิปต่างๆมาให้รายการของเราเนี่ยได้นำเสนอกับคุณผู้ชมได้รับชมกันเดี๋ยววันนี้เขาจะมาถึงที่สตูเลยนะฮะแล้วก็จะมานำเสนอของดีของเด็ดมาที่สตูของเราต้องติดตามกันนะฮะว่าแต่เขาคนนี้เป็นใครครับน้องเกรซ
ค่ะ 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 อ่า ค่ะ ยังไม่บอกแล้วกันขออุบไว้ก่อน
อ๋อยังไม่บอกใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเขาจะพาเกรซกับพี่เจนโลเนี่ย
ครับ
ไปล่องคลองบางหลวงชมวิถีชุมชนโบราณริมน้ำไหว้พระสามวัดค่ะ
อืม
ในย่านฝั่งธนซึ่งเกรซก็ยังไม่เคยไปนะ
โอ้ ไม่เคยไปใช่ไหมนี่ก็ไม่เคยไปเหมือนกันและยังไม่พอนะฮะนอกจากจะพาไปเที่ยวแล้วเห็นว่าจะพาไปชิมของดีของเด็ดของอร่อย
อืม ว้า
ที่ตลาดพลูด้วยนะฮะโดยเฉพาะหมี่กรอบรอห้าอันนี้ถือว่าเป็นของเด็ดที่แบบขึ้นชื่อมากๆของตลาดพลูต้องรอดูว่าจะมีมาให้ชิมด้วยหรือเปล่า
ย งั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันก่อนนะคะแล้วก็จะมีอะไรมาให้ชิมหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ
อื
กับ
ม
เที่ยวท่องล่องคลองบางหลวงเชิญชมกันค่ะ
ครับ ช่วงสร้างสรรค์คนดีมีอาชีพช่วยชุมชน
ชุมชนแชมเปี้ยนของเราในวันนี้ครับพบกับผมหึมพงษ์พันธ์จินโรจน์ครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวตลาดคลองบางหลวงสัมผัสวิถีชุมชนริมน้ำพร้อมล่องเรือไหว้พระจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูเลยครับเราเริ่มกันที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงครับซึ่งมีการนำเสนอเอกลักษณ์วิถีชุมชนทั้งยังสะท้อนภาพชุมชนดั้งเดิมได้จากเรือนแถวไม้ค้าขายสินค้าสองฟากถนนและเรือนแถวไม้จำหน่ายสินค้าต่างๆแก่ผู้ที่มาท่องเที่ยวชื่นชมบรรยากาศริมน้ำแม้ว่าตลาดคลองบางหลวงจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่มีอายุนามนับร้อยปีแต่เสน่ห์อันงดงามของตลาดคลองบางหลวงกลับตราตรึงใจไม่รู้ลืม Welcome. ไฮไลท์การมาเที่ยวชุมชนคลองบางหลวงอยู่ที่บ้านศิลปินครับที่ได้ถูกอนุรักษ์ให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งพักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยวลักษณะเป็นบ้านไม้เก่าแก่สองชั้นชั้นล่างจำหน่ายของที่ระลึกและมีกิจกรรมงานฝีมือให้บริการแก่นักท่องเที่ยวส่วนชั้นบนจะเป็นแกลเลอรี่จัดแสดงภาพวาดภาพถ่ายร้านหนังสือและร้านกาแฟให้เราได้ผ่อนคลายไปกับบรรยากาศริมคลองบางหลวงบ้านศิลปินคือแหล่งรวบรวมงานศิลป์หลากหลายแขนงทั้งไทยร่วมสมัยและโบราณมาไว้ที่นี่บอกเลยครับว่าใครที่ชอบศิลปะและความวินเทจต้องลองมาที่นี่สักครั้งหนึ่งครับ และทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลาบ่ายสองที่ชุมชนริมคลองบางหลวงแห่งนี้ครับก็จะมีการแสดงหุ่นละครเล็กครับ ชุมชนคลองบางหลวงแห่งนี้ยังมีหุ่นละครเล็กจากกลุ่มเยาวชนวายุบุตร ที่เกิดจากการรวมตัวของเด็กๆและเยาวชน หลากรุ่นหลายวัยที่มีใจรักการเรียนรู้ ต่อยอดศิลปะไทยให้กลับมาโลดแล่นมีชีวิตชีวาอีกครั้ง การแสดงหุ่นละครเล็กครับ ผู้เชิดทั้งสามต้องรวมกันเป็นหนึ่ง เปรียบได้ว่าผู้เชิดเป็นเพียงจิต และตัวหุ่นเปรียบเสมือนกาย และด้วยฝีมือในการเชิดหุ่นที่ยอดเยี่ยม การนำเสนอที่ทันสมัยเป็นกันเอง สามารถสร้างความสนุกสนานเรียกรอยยิ้มเสียงหัวเราะจากผู้ชมได้เป็นอย่างดี เป็นความประทับใจอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณต้องมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองครับ ออกจากคลองบางหลวงครับ เรานั่งเรือไปอย่างช้าๆ สบายๆ เรื่อยๆ จนถึงคลองภาษีเจริญ จากบนเรือเราจะมองเห็นพระพุทธธรรมกายเทพมงคลของวัดปากน้ำและหลวงพ่อใหญ่วัดขุนจันทร์อยู่คู่กันของคลองภาษีเจริญ บรรยากาศสองฝั่งคลองครับมีทั้งวัดริมน้ำสวยๆ ชุมชนริมน้ำและพอถึงจุดที่เป็นไฮไลท์ เรือก็จะค่อยๆ เคลื่อนช้าลง และจอดนิ่งเพื่อให้เราได้สัมผัสกับความงดงามที่อยู่ตรงหน้า พร้อมเก็บภาพความประทับใจครับ และอีกหนึ่งแลนด์มาร์คย่านภาษีเจริญครับหากมาที่นี่แล้วไม่แวะไม่ได้ครับ นั่นก็คือวัดปากน้ำภาษีเจริญครับ เดี๋ยวเราไปแวะสักการะหลวงพ่อสดกันครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญถือเป็นวัดชื่อดังที่ใครๆก็ต้องเคยได้ยินมาบ้างครับ คนส่วนใหญ่จะนิยมมาสักการะหลวงพ่อวัดปากน้ำหรือหลวงพ่อสด เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต ขอพรด้านการค้าขายและการประกอบอาชีพ โดยมีความเชื่อว่าหากได้มาขอพรเรื่องการงาน และอธิษฐานด้วยความตั้งใจ และกลับไปขยันทำงานด้วยความหมั่นเพียรก็จะได้ความสำเร็จนั้นดั่งใจหวังครับ จากนั้นชมความงดงามอลังการของพระมหาเจดีย์มหารัชมงคล สถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างรัตนโกสินทร์และล้านนา มีความสูง แปดสิบ เมตร มีทั้งหมด ห้า ชั้น โดยชั้นที่ หนึ่ง เป็นพิพิธภัณฑ์ชาวบ้าน จัดแสดงของใช้สมัยก่อน และชั้นที่ ห้า เป็นห้องประดิษฐานพระรัตนเจดีย์ศรีมหามงคล ซึ่งได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าชมและบูชาได้ และที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ครับคือพระพุทธธรรมกายเทพมงคลครับพระพุทธรูปปางสมาธิสูง หกสิบเก้า เมตร สร้างด้วยเนื้อทองแดงเป็นงานแฮนด์เมดเลยครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับตอนที่เรานั่งเรือมา ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของวัดปากน้ำภาษีเจริญไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ท่องเที่ยวแบบสุขใจสัมผัสวิถีชุมชนริมน้ำพร้อมล่องเรือไหว้พระห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับ
ร่วมสร้างสรรค์คนดี โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เป็นไงบ้างคะพี่เจโร่น่าสนุกมากเลยเนาะ
น่าสนุกมากนะฮะเออ
อ่า ได้ไปล่องเรือเที่ยวชุมชนเก่าแล้วนะคะ ยังได้ไปเที่ยววัดปากน้ำกันด้วย
ครับ
และเห็นว่ายังมีอีกสองวัดที่จะพาเราไปนะคะ
อืม
งั้นขอเชิญอินฟลูเอนเซอร์ของเรามากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ คุณพงษ์พันธ์จินโรจน์หรือว่าคุณฮึมค่ะ
เย้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับน้องฮึมครับผมสวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
ับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่เจโร่สวัสดีครับน้อง
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
เกรซครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องชมก่อนเลยนะว่าแบบลีลาการเป็นอินฟลูเอนเซอร์พาเที่ยวแบบนี้ไม่ธรรมดา
เออ โปรมาก
ครับ ขอบคุณมากครับ
มีความเป็นมืออาชีพมากจริงๆ
เนาะ
ครับ
อยากจะรู้ว่าทำไมเราถึงเลือกเรื่องที่จะพาไปเที่ยวตามชุมชนริมคลองแบบนี้บรรยากาศแบบดูดีมากชิลมาก
เนาะ
ครับ ก็เป็นชุมชนที่อยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับคือทุกวันนี้เราก็ใช้ชีวิตกันด้วยความเร่งรีบอยู่แล้วนะในกรุงเทพ
อืม อ๋อใช
เออ่
แต่พอไปชุมชนนี้ผมก็รู้สึกว่าเหมือนย้อนเวลากลับไป
อืม
มีความดั้งเดิมของชุมชนโบราณ
เออ
ครับ
เออ
สัมผัสวิถีชุมชน แล้วคนที่มาขายของที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงครับก็คือเป็นคนในพื้นที่เขาก็ยังอยู่กันได้ตั้งแต่อดีต
อืม
แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้วิถีชีวิตแบบนั้นอยู่ครับ
เนาะ
อ๋อ คือเขาก็คือใช่
มีเสน่ห์เนาะ
คือเขาก็ขายของมาตั้งแต่แต่แต่โบราณเลย
ใช่ครับเป็นคนพื้นที่เลยครับ
คือบริเวณนั้นคือเราสามารถไปเที่ยวได้ทุกวันเลยไหมฮะ
ใช่ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ซะมากกว่าที่คนจะพลุกพล่าน
อ๋อคนเยอะ
อ๋อ
มีทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติ
อ่า
อืม
แล้วก็คนไทยเราก็ไปกันเยอะมากครับ
เออ
อืมอ่ะแต่เห็นเมื่อกี้บอกว่ายังมีอีกสองวัดที่อยากจะพาไปเที่ยวใช่ไหมฮะ
อ่า
ใช่ครับ ก็ถ้าเกิดมาเที่ยวแล้วผมคิดว่าไหนๆก็อยู่ใกล้กัน
ครับ
ค่ะ
ขึ้นต่อจากวัดปากน้ำภาษีเจริญแล้วก็เดินต่อกันไปอีกนิดนึงครับก็จะเจอกับวัดอัปสรสวรรค์ครับ
อืม ครับ มี
ก็จะเป็นวัดในสมัยรัชกาลที่สามครับ ศิลปะดั้งเดิมเลยครับ ไฮไลท์ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ภายในอุโบสถครับ
อืม
ค่ะ
มีประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย ยี่สิบแปด พระองค์ครับ
นี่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 ยี่สิบแปด
ใช่ครับยี่สิบแปดพระองค์ครับใช่ครับ
ยี่สิบแปดองค์นี้ใช่ไหมฮะอ่า
สักการะก็คือเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
ครับ
เป็นไฮไลท์เลยของวัดอัปสรสวรรค์ครับนี่ครับ
อ๋อ
นอกจากนี้ครับ ถัดไปก็จะเป็นพระพุทธรูปฉันสมอครับซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในมณฑปสีขาว
ครับ
เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่มาจากเมืองเวียงจันทร์ครับเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านเป็นอย่างมากครับ
อืม
ถัดมาใกล้ๆกับพระอุโบสถครับ ก็จะเป็นหอไตรของวัดครับเป็นหอไตรกลางน้ำ
อ่า
อ๋อ นี่นี่นี่หอไตร
ไปที่ประดิษฐานของพระไตรปิฎกครับ พระคัมภีร์ครับ ที่เขาวางไว้กลางน้ำคือป้องกันพวกมดแมลงปลวกที่จะไปกัดกินพระไตรปิฎกครับ
อ่า อ่า
และที่สำคัญครับหอไตรนี้ก็ประดิษฐ์มาจากศิลปะดั้งเดิมตั้งแต่สมัยอยุธยาครับ
อ่ะนอกจากวัดอัปสรสวรรค์แล้วก็เห็นว่าอีกวัดหนึ่ง
ครับ
คือใกล้หรือไกลต้องนั่งเรือไปไหมหรือไงฮะ
ไม่ต้องนั่งเรือครับอยู่
ครับ
นี่
ฝั่งตรงข้ามเลยครับ
อ่า
อ๋อเดินข้ามสะพานแบบอ๋อนี่เดินข้ามสะพานไป
ใช่ครับเนี่ยครับเดินข้ามสะพานไปก็จะเจอกับวัดขุนจันทร์ครับ
อ๋อ อ่า
เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลองครับ หรือที่ชาวบ้านเรียกกัน
ครับ
สวยงาม
ว่าหลวงพ่อใหญ่ครับนี่ครับวัดขุนจันทร์ครับชื่ออย่างเป็นทางการของเขาเนี่ยชื่อว่าวัดวรามาตยพันธสารารามครับไฮไลท์ของวัดขุนจันทร์ครับก็เหมาะสำหรับชาวสายมูครับ
อื ม ครับ
เพราะว่านอกจากจะมีประดิษฐานของหลวงพ่อใหญ่แล้วครับด้านล่างของหลวงพ่อใหญ่นอกจากมีช้างสามเศียรแล้วก็จะมีพระราหูครับ
อืม อ่าพระราหูอมจันทร์
วัดนี้เขาจะเด่นดังในเรื่องของการสะเดาะเคราะห์
อื
อ่า
ปีชงสัก
ม
อ่า
การะพระราหูครับนี่ครับที่ผมไป
ครับ
เขาในวัดเนี่ยก็จะมีของดำแปดอย่างให้เราได้สักการะบูชาด้วย และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีพระพิฆเนศด้วย
ครับ
โอ
อืม
อยู่ใก้ ล้ๆอยู่ในวัดเลยครับ เราก็สามารถสักการะได้ซึ่งจะหาเด่นในเรื่องของความสำเร็จแล้วก็การค้าขาย
ค่ะ อ่า
แล้วก็ถัดมาครับก็จะเป็นพระพุทธไสยญาติครับปางเสวยวิมุตติสุขครับซึ่ง
อ่
ครับ
ลักษณะเอนนอนคล้ายพระนอนครับ
า
อ่
อ่
เป็นศิล
า
า
ปะระหว่างพม่ากับไทยผสมกันนั่นเองครับ
อ่าใช่เลยใช่เลย
แล้วก็ถัดไปครับก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อโตครับซึ่งสร้างตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหก ซึ่งเงินในการสร้างทั้งหมดเนี่ยก็เกิดจากชาวบ้านในชุมชนนะครับที่มีจิตศรัทธา
อืม ครับ
อืม
ร่วมลงขันกันแล้วก็สร้างครับด้านในก็ประดิษฐานหลวงพ่อโตครับ
อ่า ครับ
ก็จะเด่นในเรื่องของการค้าขายครับ
อืม
ใครที่มาสักการะก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภการค้าการลงทุนหรือ
ครับ
อืม
ว่าให้กิจการรุ่งเรืองครับใครเป็นสายมูนะครับก็ทริปนี้ครับผมว่าครบเลยครับ
เนาะ
ล่องเรือคลองบางหลวง
เนาะ
ถ้าเกิดใครอยากจะตามรอยต้องติดต่อลงเรืออะไรที่ไหนยังไงฮะ
ก็สามารถติดต่อได้นะครับที่ชาวชาวบ้านแถวนั้นเลยครับที่ผมไปผมใช้บริการของคุณลุงออสครับหรือว่า
ครับ อ่า
คุณลุงบัญชานะครับ
ครับ
ก็ติดต่อไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หก สาม ครับ
ค่ะ
สำหรับราคาก็ขึ้นอยู่กับระยะทางทริปเส้นทางที่เราจะไปแล้วก็จำนวนคนที่ลงเรือครับ
อืม อืม ครับ
เที่ยวเหนื่อยแล้วนะคะเออ
ครับผม
อยากจะไปชิมแล้ว
นั่นไง
ครับ
อ่าวันนี้คุณฮึมจะพาไปรับประทานของอร่อยๆอะไรบ้างคะ
แน่นอนครับมาฝั่งธน
อ่า
ล่องเรือขากลับจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ขออุบไว้ก่อน
ค่ะ
นั่นไง
อุบไว้ก่อน
ช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
โอเคครับ
ค่ะ
มีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการชุมชนแชมเปี้ยนรายการที่จะเปลี่ยนจากคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ
ชุมชนแชมเปี้ย น ครับผมอ่ะเมื่อช่วงที่แล้วเราก็ไปเที่ยวแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าเห็นน้องเกรซรู้สึกว่าหน้าตาดูแบบยังไม่สดชื่นสักเท่าไหร่จะต้องมีของกินอร่อยๆมาแบบกระแทกปากนิดนึงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่กำลังใจในการทำงานค่ะ
ถือว่าเป็นกำลังใจใช่ไหม
นิดนึงค่ะ
จะได้ตื่นหน่อยเออนะฮะอ่ะมีอะไรมาฝากบ้างไหมครับช่วงนี้ของกินอร่อยอร่อย
<laughs>
ครับช่วงที่แล้วผมก็พาทุกท่านไปล่องเรือไหว้พระกันที่คลองบางหลวงแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ไหว้พระเสร็จแล้วเราไปขึ้นที่ท่าตลาดพลูกันครับ
อุ้ยตลาดพลูนี่แบบว่าของกินแบบ
อืมของกินเยอะมา
ใช่ครับ
ชื่อดังมากเลย
ก
เป็นชุมชนโบราณเก่าแก่ครับ
นะ
อ่
ที่มีคน
เออ
า
จีนอาศัยอยู่เยอะครับ
อื
ครับ
มีของอร่อยอยู่เยอะมากเลย
ม
เยี่ยมเลย
จะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยครับ
ครับ
และตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่ย่านตลาดพลูตลาดเก่าแก่ของฝั่งธนบุรีครับแหล่งรวมผู้คนหลายเชื้อชาติและของกินอร่อยมากมายครับมาที่นี่มาทำอะไรครับนอกจากกิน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 เดี๋ยววันนี้เราจะไปตะลุยกินกันครับ ชุมชนตลาดพลูย่านเก่าแก่ที่เกิดขึ้นอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยธนบุรี มีชื่อเสียงจากการที่เป็นแหล่งรวมอาหารอร่อยๆมากมาย สามารถเดินทางสะดวกได้ทั้งทางรถ รถไฟและเรือ วันนี้เราเดินทางมาทางเรือลงที่ท่าตลาดพลู ก็เลยแวะร้านแรกที่ติดท่าเรือกันก่อนเลยครับ
ร้านแรกหรือร้านดังย่านตลาดพลูไม่มาไม่ได้เมื่อมาตลาดพลูครับนั่นก็คือร้านหมี่กรอบจินหลีสมัยรห้าเขาบอกว่าสูตรดั้งเดิมสมัยรัชกาลที่ห้าเลยครับผ่านมาแล้วกว่าห้าแผ่นดินจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ร้านเต็กเฮงหมี่กรอบจินหลีสมัยรห้าสืบทอดสูตรลับหมี่กรอบของครอบครัวมาร่วมหนึ่งร้อยสามสิบปี มาถึงเราก็สั่งเมนูเด็ดประจำร้านกันก่อนเลยครับ
อีกหนึ่งของดีหนึ่งของเด็ดครับร้านหมี่กรอบเต็กเฮงจินหลีหมี่กรอบสมัยรห้าหอมอร่อยสมคำร่ำลือแค่ไหนเดี๋ยวไปกินกันเลยครับ
โดยตำนานความอร่อยเลื่องลือถึงขนาดที่ว่ารัชกาลที่ห้ามีรับสั่งให้มหาดเล็กมาซื้อหมี่กรอบที่นี่เพื่อขึ้นโต๊ะเสวย พระองค์ท่านโปรดเมนูนี้มาก และได้พระราชทานนามเมนูนี้ว่าหมี่กรอบเสวยสวรรค์ อร่อยสมคำร่ำลือจริงๆเลยครับ
อีกหนึ่งร้านเด็ดหนึ่งร้านดังย่านตลาดพลูครับนั่นก็คือสุนีข้าวหมูแดงครับเป็นร้านเก่าแก่ครับข้าวหมูแดงริมทางรถไฟกันแบบนี้เลยนะ ในราคาห้าสิบบาท สมคำล่ำลือ ก็คือซอสกับ หมูแดงหมูกรอบ
ดีมากเลยครับ
ยังได้กลิ่น กลิ่นเตาถ่าน
ติดกับร้านสุนีข้าวหมูแดงครับคือร้านอิ๋วก๊วยโบราณเจเจ๊ไก่เจ้าเก่าตลาดพลูครับเขาบอกว่าร้านนี้ทำจากแป้งข้าวเหนียวเนื้อนุ่มหนุบหนับหารับประทานยากมากๆเลยครับ
นี่นะครับขนมอิ๋วก๊วยโบราณ ตลาดพลู
โดยขนมอิ๋วก๊วยร้านนี้ครับมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสองไส้ครับคือไส้ถั่วเหลืองและไส้งาดำวันนี้ผมก็ลองทั้งสองไส้อร่อยมากๆเลยครับ อีกหนึ่งของเด็ดย่านตลาดพลูที่ขึ้นชื่อมากๆเลยครับคือขนมกุ้ยช่ายอาหารที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมชุมชนตลาดพลูและเป็นสิ่งที่บอกเล่าเรื่องราววิถีความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่จวบจนปัจจุบันมีด้วยกันหลายร้านเลยครับอร่อยทุกเจ้าแล้วแต่ความชอบกันเลย ร้านนี้กับตลาดพลูเรียกว่าแทบจะเป็น signature ไปแล้วครับกับร้านสุริยากาแฟกาแฟโบราณกว่าหนึ่งร้อยปีใครมาตลาดพลูตั้งต้นจากร้านนี้ได้เลยครับมีทั้งแบบแก้วทานที่ร้านและซื้อกลับบ้านวันนี้ผมเลยสั่งเมนูกาแฟโบราณของทางร้านหอมหวานมันเหมือนสมัยเก่าเลยครับ ปิดท้ายกันที่ขนมหวานตลาดพลูครับหนึ่งร้านขนมไทยยืนหนึ่งย่านตลาดพลูมานานกว่าแปดสิบปีมีขนมหวานไทยให้เลือกมากมายหอมหวานมันกำลังดีมัดใจคนรุ่นต่อรุ่นใครมาตลาดพลูจะต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไปอย่างแน่นอนครับ
นี่คือของกินของเด็ดที่เราได้เห็นในคลิปเลยมาจากตลาดพลูโดยตรงเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
น่ากินมาก
โอ้โหเนาะ
ซื้อมาจากตลาดพลูเลยครับอาจารย์แรกกันเลยดีกว่าครับ
อ่ะมา ครับ
ค่ะ
ก็คือหมี่กรอบจีนหลีครับเต็กเฮงครั่บหมี่กรอบสมัยรห้าครับ
นี หรือเขาเขาเรียกกันว่าเป็นหมี่กรอบรอห้าใช่ไหมสั้นๆ
ใช่ครับ
กรอบร้อยห้
กันเออ
ชื่อดังเลยครับ
า
มันมีวิธีวิธีกินยังไงฮะอันนี้
ก็บีบมะนาวก่อนเลยครับเดี๋ยว
บีบมะน
บีบมะนาวน้อง
น้อง
า
เกรซน้องเก
เกรซ
วใช่ไหมคะ
รซจัดการหน่อยอุ้ยเพิ่งเคยเห็นกินหมี่กรอบแล้วบีบมะนาวแบบนี้เนาะ
นี่
ใช่ครับแล้วก็คลุกครับ
มา
ต้องคลุกเพราะว่าจะมีความเหนียวเหนียวไงความหมี่กรอบอย่างนี้เนาะเป็น
น้องเกรซ ใช่ครับเขาจะเป็น
อุ้ย
ปกติ
สูตร
ตายแล้ว
สูตรน้ำโบราณของร้านเขาเองเลยนะครับอยู่มากว่าหนึ่งร้อยสามสิบปี
อื ม มา
นี่เลยเนาะ
เริ่มเลยครับก็หมี่ที่นี่นะครับก็จะกรอบแล้วก็ใส่ซอสพิเศษประจำร้าน
โอเค หอมมาก
ใช่ครับ เป็นไงบ้างครับ
อืมอร่อย
อร่อยครับ
เข้มข้นมากอ่ะ
ใช่ครับคือมาตลาดพลูเนี่ยเป็น
อืม
signature เลย
ใช่แล้วคือตัวหมี่คือกรอบ
ครับ
กรอบจริงๆ
อืม
เป็นไง ดีเนาะ
อร่อยอ่ะเฮ้ยอร่อยอ่ะไม่เคยทานเลยอ่ะ
อืม
ต่อไปครับสุนีข้าวหมูแดงครับวันนี้
ครับผม
ข้าวหมูแดงกับข้าวหมูกรอบ
อืม
อืม
พิเศษที่นี่คือเขาจะใช้เตาถ่าน
มา
ในการทำในการอบหมูกรอบครับ
เนี่ย
อืม
ต้องราดน้ำ นี่
ร้านนี้ก็อยู่คู่ตลาดพลูมากว่าหกสิบปีครับ
อืม
อุ้ยหกสิบปีเลยเหรอ
ใช่ครับ
รสชาติไม่เหมือนกับ ข้าวหมูแดงหมูกรอบที่เคยทานมาเลย
อ๋อเหรอเป็นยังไง
น้ำมันอ่ะมันไม่ไม่เหมือน
น้ำดีฮะ
หมูแดงชิ้นหนานุ่ม
อื
ใช่ไหม
ม
รสชาติมันแบบ
อร่อย
อีกแบบหนึ่งอ่ะ
หมูแดงหนานุ่มหมูกรอบก็คือกรอบจริง
อร่อย
และที่เด็ดอย่างที่บอกคือน้ำราด
มันนัวมาก
ใช่
เข้มข้นมาก
อืม
อ่ะต่อไป
ต่อไปครับพอเราเลยจากร้านสุนีข้าวหมูแดงเดินมาอีกนิดนึงก็จะเจอกับร้านขนมจีนแต้จิ๋วโบราณครับของ
อืม
ครับ
ย่านตลาดพลูครับหรือที่เรียกกันว่าขนมอิ๋วกล้วยครับ
อิ๋วกล้วย
อิ่วกล้วยไว้นี่ไม่เคยกินเลยนะ
ซึ่งก็หากินได้ยากเหมือนกัน
นี่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ผมก็เพิ่งเคยทานตอนไปตลาดพลูนี่แหละครับ
ใช่
เออหอมดีนะ
ซึ่งก็เป็นร้านเล็กๆอยู่ติดกับร้านสุนีข้าวหมูแดงเลยครับมีโต๊ะอยู่ไม่กี่โต๊ะ
อื ม
อืม
ครับ กินแกล้มกับน้ำชาร้อนๆเนี่ย
อืม
อร่อยมากเลยครับ
ดีงามอ่ะหนึบหนับอ่ะ
อื
ครับผม
ม
หนุบหนุบเนาะแล้วก็ตัวไส้ก็คือมีความหวานกำลังดี
อืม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 
หวานกำลังดีไม่เยอะเกินไปแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นอาหารเจด้วยนะ
นี่ต้องกินคู่กับน้ำชา
อืมค่ะ
ครับท่านใดที่ทานเจก็สามารถทาน
อ๋
อืม
ได้
อ
เป็นไงฮะทานคู่กับน้ำชาร้อนๆอร่อย
อืม
โอ้
ลงตัว
ใช่มันเข้ากันจริง
เป๊ะ
ครับผม ปิดท้ายกันที่
ไปต่อ
ขนมหวานขนมไทย
ขนมไทยขนมไทย
อันนี้เป็นขนมไทยอันนี้ขนมจีนแล้วมาเป็นขนมไทย
โบราณ ครับผม
เออ
ซึ่งขนมหวานตลาดพลูเนี่ยก็ขึ้นชื่ออีกเหมือนกันทีเด็ดของที่นี่ก็คือต้องต่อคิว
อืม
ถ้าเกิดไปช้าก็จะหมด
หมด
และที่สำคัญก็คือเขาห่อด้วยใบตอง
อ๋อนี่อะไรเป็นอะไรนี่เราไม่รู้นะ
ต้องลุ้นเปิด
น้องเกดเลือกก่อนจะได้ชิมอะไรบ้าง
ลุ้นเอาเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
<laughs> ต้องนับขนาดนั้นเลยใช่ไหมอ่ะพี่เอาตรงนี้
โอเค
อ่ะเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้กินอะไรนะครับแสดงว่ารอบนี้ไปเร็วไม่หมด
ครับผม ครับ
นี่นี่นี่เราได้ตะโก้เราได้
อันนี้ตะโก้
ก็
ตะโก้
โอ้นี่ค่ะ
ได้อะไรครับคุณเกศสังขยา
สังขยาฟักทองเห
อ่าครับ
เออน่าจะใช่สังขยาฟักทอง
รอคะใช่ไหมอื
มาเราชิมนะฮะ
ครับผมคุณจิโร่ได้ตะโก้
คือ อันนี้คือชอบมากเพราะว่ารู้ไหมกะทิเยอะ
อ๋
ครับ
<laughs> เป็นคนชอบกินกะทิมากคุณผู้ชมดูดิ
อ สายหวาน
โอ้
ซึ่งขนมหวานตลาดพลูเจ้าเก่าอันนี้เนี่ยก็เขาจะ
อืม
ใช้ความหวานกำลังดี ไม่หวานเลี่ยนไป
อืมอร่อยมาก
อืม หุ่นดี
ซึ่งใครมาทานก็จะถูกใจและกลับมาซื้อซ้ำ
เนาะ อืมอืมอืม
มาแล้วคือมันเข้มข้นแล้วมันแบบเต็มเต็มปากเต็มคำอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วหวานกำลังดีจริงๆเนี่ยอันนี้ก็ดีใช่ไหม
อืมอร่อยอร่อยมากใช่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 
ปิดท้ายด้วย กาแฟเจ้าเก่าอีกเหมือนกันครับเป็นกาแฟโบราณ
ครับ
ว้
นี่ตรงนี้
ใช่ครับ
าวชอบมากเลยค่ะกาแฟโบราณ
กาแฟสุริยากาแฟครับกาแฟโบราณหนึ่งร้อยปีครับ เป็นไงฮะขนมหวานปิดท้ายด้วยกาแฟ
อืม
อืม
กลมกล่อม
ชอบมากอะกาแฟโบราณอะ
เข้มข้นเขาเรียกว่าเข้มข้นหวานมันหอมแล้วกินกับขนมไทยคือแบบว่า
นะ
ใช่เลย
ฟิน
มัน feel แบบไทยๆนะนี่ก็เป็นกาแฟโบราณแบบไทยๆนะ
ใช่
สุดยอดอ่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยอะ
ตลาด
ก็คือเรียกได้ว่าอยากจะกินแบบของคาวของหวานเมื่อไหร่ยังไงแวะไปตลาดพลูก็มีของกินอร่อยๆเยอะแยะแบบนี้นะฮะรวมไปถึงแต่ละร้านคือเป็นตำนาน
มีครบ
ครับ
อยู่มานานแล้วนะคุณผู้ชมของกินแบบนี้ถ้าเกิดไม่อร่อยจริงเนี่ยอยู่ไม่ได้นานแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือตามรอยน้องหึมไปได้แบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นของอร่อยของชุมชนชาวจีนที่ตลาดพลูแล้ว
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาไปอีกชุมชนหนึ่งครับเป็นชุมชนของผมเองครับก็คือที่
อ่า ที่
โอ้
จังหวัดตรังครับเป็น
โอ
โอ้โห
ขนม้ เป็นอาหารพื้นถิ่น
ครับ
ของคนจีนโบราณที่จังหวัดตรังครับ
โอ้โหน่าสนใจ
โอ้
ใช่ครับ
นะฮะเอาเป็นว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
ย ค่ะ
คนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการชุมชนแชมเปี้ยนรายการที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ
ชุมชนแชมเปี้ยน ช่วงที่แล้วนะครับน้องฮึมบอกว่าน้องฮึมก็มีของพื้นถิ่นที่อยากจะมาแนะนำเหมือนกัน
ใช่
นะฮะเป็นคนจังหวัด
ตรังครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นของพื้นถิ่นที่จะมาแนะนำวันนี้คืออะไร
ตรัง
อ่าขออุบไว้ก่อน
อ่
เอ
เดี๋
า
อ
ยวไปดูคลิปกันก่อนดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง
โอเค อ่ะเยี่ยมเลยเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ
ชุมชนแชมเปี้ยนวันนี้ครับเราพามาที่จังหวัดตรังวันนี้เราจะพาไปตะลุยกินติ่มซำของพื้นถิ่นจังหวัดตรังกันครับเริ่มต้นกันตั้งแต่เช้าร้านส่วนใหญ่เริ่มเปิดกันตั้งแต่ตีห้าตอนเช้าก็จะเป็นชากาแฟแต่ที่ขาดไม่ได้เลยคือติ่มซำนั่นเองครับ
ขนมจีบกุ้ง ขนมจีบปู
ติ่มซำตรังมีเอกลักษณ์ตรงที่มีให้เลือกหลากหลายอย่างแต่ถ้าใครอยากทานเป็นแบบจานหลักก็มีเหมือนกันมีทั้งข้าวต้มโจ๊กข้าวหมูแดงหมูกรอบข้าวเป็ดย่างเลือกได้ตามชอบแต่มาตรังยังไงก็ต้องสั่งติ่มซำให้ได้นะครับ
โอ้ควันขโมงโขงเขง
ติ่มซำตรังมีหลายร้านให้เลือกแตกต่างกันที่รสชาติและเอกลักษณ์ของร้านแต่ทุกร้านจะต้องมีหมูย่างเมืองตรังเนื้อนุ่มหนังกรอบของขึ้นชื่อของจังหวัดตรังครับบางร้านก็มีอาหารเด่นเฉพาะตัวของทางร้านเช่นงาทอดลาวาด้านในมีไข่เค็มลาวาสีเหลืองทองหรือจะเป็นบะหมี่หมูตุ๋นของเด็ดประจำร้านและนอกจากติ่มซำที่ต้องมีทุกร้านแล้วขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำจิ้มเมืองตรังครับ
เป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษที่มีเฉพาะที่ตรังแล้วก็ในโซนจังหวัดภาคใต้เท่านั้นนะครับ ถ้าใครมากินติ่มซำก็ต้องกินกับน้ำจิ้มที่นี่นะครับ
ขวดซอสสีแดงที่เห็นก็คือน้ำจิ้มส้มเจืองสีแดงส้ม จิ้มกินกับติ่มซำเมืองตรังเนี่ยอร่อยสุดๆไปเลยครับ และที่ตรังเนี่ยมาเวลาไหนก็ต้องได้กินครับ อย่างร้านนี้เปิดเช้าเที่ยงเย็น มีโจ๊ก มีบะหมี่ มีติ่มซำเหมือนทุกร้าน แต่ก็มีเมนูไฮไลท์ของร้านครับ
ปาท่องโก๋ยักษ์กับสังขยาครึ่งจาน เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้จับ
ล้อเล่นนะครับ จริงๆแล้วเป็นเอกลักษณ์ของสังขยาเมืองตรังครับ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนอยากกินปาท่องโก๋สังขยา ก็สามารถหากินได้ที่ตรังเช่นกันครับ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าปาท่องโก๋ยักษ์กับสังขยาเนี่ยเวลากินกินคู่กัน ส่วนอีกอันนึงอ่ะไม่ใช่ปาท่องโก๋จริงๆมันคือแป้งแถวคนแถวนี้เขาเรียกว่าขาไก่ เพราะว่ามันบางเหมือนขาไก่
และอย่างที่บอกครับทุกร้านต้องมีติ่มซำกินกับน้ำจิ้มส้มเจืองที่เป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่น ใครมาตรังก็ต้องมาลองกินให้ได้นะครับ
มาแล้วครั
อุ้ย <laughs> นี่ที่หายไปคือแอบเอาของมาให้ชิมเหรอ
บ ไปเอาหมูย่างครับผม
เออ
โอ้โหอันนี้คืออะไรฮะ
นี่เลยครับ อันนี้คือหมูย่างเมืองตรังครับ
หมูย่างเมืองตรังแต่ว่าคือเมื่อสักครู่นี้เราเห็นในคลิปเนี่ยก็จะเน้นไปที่แบบติ่มซำ
เย้
ใช่ครับ
บอกเลยว่าน่ากินมากแล้วคือละลานตาแต่วันนี้ไม่ได้เอาติ่มซำมาให้ชิม
อืม
ไม่ได้นำมา
หมดใช่ไหมคะ
แต่ว่า <laughs> ติ่มซำหมด ติ่มซำหมดแต่ว่าเอาเป็นหมูย่างเมืองตรังมาแทน
อ่
ใช่ครับ
อันนี้ก็ดัง
อันนี้ก็ดังเหมือนกันครับ
า
ขอ present เลยนะฮะ
ได้เลยครับจัด
ค่ะ
ก็หมูย่างที่ตรังเนี่ยจะไม่เหมือนกับหมูกรอบ
ไปฮะ
หรือว่าหมูย่างที่อื่นทั่วไปเพราะว่าที่ตรังเนี่ยเขาจะย่างทั้งตัว
อืม ครับ อ่า
จะย่างกันตั้งแต่ตีหนึ่ง
โอ
ใช้เว้ลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงกว่าจะสุกก็คือหกโมงเช้าพอดี
คือขายเช้าส่วนใหญ่เขากินกันเช้าเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็เป็นวัฒนธรรมของคนตรังครับ
อ๋อเป็นอาหารเช้า
ก็คือเวลากินทานหมูย่างเมืองตรังเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะทานกับโกปี
โกปี
โก
ก็คือกาแฟโบราณ โอเคครับ เดี๋ยวชิมกันเลยดีกว่า
ก็คือกินเฉยๆแบบหมายถึงว่าไม่ต้องกินกับข้าวเหนียวข้าวสวยหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ได้หมดเลยครับทานเฉยๆก็ได้ใช่ครับแต่ช่วงเช้าก็จะทานเป็นเครื่องเคียงกับกาแฟโบราณนี่ครับ
อ๋อแล้วแต่อ๋อโอเค โอ้กิน กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
อื
อืม
ม ดีมาก
หัวหัวอร่อยจริงอ่ะ
ใช่ครับ หมูย่างทั้งตัวด้านบนก็จะโรยด้วยน้ำผึ้งหรือน้ำตาลทรายแดง
อืม
แล้วก็ใส่เครื่องพิเศษหมูย่างลงไป
อืม อืม มันมีความหอมมีความเข้มข้น
มันจะไม่เหมือนกับที่อื่นใช่ครับ
ติดหวานหน่อย
เป็นน้ำผึ้งกับน้ำตาล
ๆใช่ไหมรสนี้ดีอ่ะไหนชิมกับกาแฟโกปี
ครับ นี่ครับทานกับกาแฟ
อือหืออุ้ยเข้มข้น
ครับ
เข้มข้นหวานมัน
อืม
เนี่ยคุณผู้ชมนี่คืออาหารเช้าของคนตรังแบบยกมาที่รายการของเรา
ใช่ครับ
โกปีแล้วก็หมูย่างเมืองตรังนะฮะหรือว่าจะกินกับน้ำชาแบบนั้นก็ได้อ่ะวันนี้ต้องต้องขอขอบคุณน้องฮึมมากๆเลยนะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ครับยินดีครับ
อร่อยมากชอบทุกอย่างเลย
ที่แบบเออพาเราแบบไปเที่ยวไปชิมแล้วก็ยังเอาของกินบ้านเกิดมามาให้เราได้ได้ชิมกันถึงรายการของเราแบบนี้นะฮะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวสุดท้ายให้น้องฮึมฝากหน่อยดีกว่าไหมฝากหน่อยฮะสำหรับใครที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบน้องฮึมคือคือยังไงดีฮะอยากจะก้าวเข้ามาแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ชุมชนของเราท้องถิ่นของเราเป็นที่รู้จักมากขึ้น
เนาะ อ่า ค่ะ
ครับ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะ มาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับในรายการชุมชนแชมเปี้ยนครับก็ขอแนะนำว่าเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบก่อนนะครับ
อืม
อืม
หาสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่รอบตัวในชุมชนของเราครับ
ครับ
ถ้าชอบอะไรแล้วเราก็ศึกษามัน
อืม
อืม
แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็คือการลงมือทำครับและสุดท้ายครับอย่าหยุดครับทำไปเรื่อยๆครับเพราะเราสนุกกับมัน
นี่
อ
แล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่ง
อืม
ืม
มันก็จะผลิดอกออกผลเองครับ
นี
นี่ เก่งมาก่เล
ปรบมือให้เลย สุดยอดมาก
ย ช่องทางที่อยากจะติดตามผลงานยังไงบ้างครับที่ไหนดี
อ๋อครับ ก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับฝากติดตามด้วยนะครับช่อง
ครับ
Hymns Life นะครับ H
อ่
แน่
Y M N
อืม
า
L I F E ครับก็เป็นช่องเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวครับอยากให้
ครับ
ค่ะ
ทุกคนสามารถไปเห็นได้ด้วยตาตนเอง
เอาแต่ว่าวันนี้ครับหมดเวลาแล้วนะครับกับรายการ
ค่ะชุมชนแชมเปี้ยน
ชุมชนแชมเปี้ยนครับพรุ่งนี้อย่าลืมเรามีนัดกัน ห้าโมงครึ่งทางช่อง ห้า เอช ดี แห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมจะโลธนพัฒน์
ค่ะ เกรซจันทรัตน์ค่
และ
หึมพงษ์พันธ์จินโรจน์ครับ
ะ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
แชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยนทุกทุกที่ที่ดีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนของดีๆที่มีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนคนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
่ะ